มาหาปู่ สีแดงคู่หนูบอกปู่ดิว่าสีแดงคู่หนู
เออ
ไหนอะ
จะเจอกับไอ้แดงคนนี้มาเจอต้นน้ำอีกเนี่ย
เหรออ้าวเตะสองคนเลยเหรอ
รอดึงเตะอยู่ตรงนี้เดินไล่เข้า ไล่มาไล่มาไล่มาขยับ
ออกข้างเตะอย่างเดียว
เหมือนไอ้ฮักกิโดที่เราไปแข่งให้ด้วย
ตึ้งดิ
ที่แบบ
นี่ ขยับ
เราไม่ต้องกันหัวไม่ต้องกลัวว่าเตะหัวเตะมาเขาเสียแต้ม
ระวังอย่าหันหลังอย่างนั้นไม่เอา
เก่ง
ตึ้งดิสองทีนี่ต้นไม้
เรื่องมาเนี่ย
เดียว
เรา
ตึ้ง
ไอ้นี่
เขารอดึงเตะเราเตะไปทั้ง
ไม่ออกข้างให้เราออกข้างเตะ
ทีก่อนได้ทีก่อนได้ ขยับค่อยๆเขารอดักอยู่ต้นไม้
เดินไปป่ะ
เข้าหัวเกิน รอก่อน
มันเดินไปโดน
มันเข้าตลอด ต้นไม้ เข้าตลอดเลย
ทำไมสีแดงมันเจอหนู
ออกข้างเตะ
เนี่ยเจอหนู
เตะสองรอบ
รอก่อนรอ
เนี่ย
ในสนาม ถือให้หน่อยสิ
เขาเตะสองรอบ เดี๋ยวเตะกับต้นน้ำต่อ
รอดึงเตะมันมีทีเดียวตลอดเลย
อย่ามองแต้มนะลูกนะมองแต้มมาโดนนะ
นี่
หมดยกครับหมดยกหมดยก
เออ
ไอ้นี่สบายเลยเล่นมาก่อน
เอาชิดแล้วเตะทำอะไรเราไม่ได้
จังหวะเขาเตะมาก็ชนเลยชน
เออ
ไม่ต้องถอยถ้าถอยมันยาวก็โดน
ถอยมันยาวเราโดน
สมมติยืนกะเนี่ย
เข้า
เตะพลังมา เตะชนเตะชนสวนแล้วมันเข้าแข้งเจ็บนิดนึงลงทุนหน่อยเขาไปเตะข้างในได้
มันโดนทีเดียวเราได้หลาย
มันไม่โดนนะไม่คือถ้าอย่างคือมันไม่ได้แต้มมันเอาแข้งเข้า
พอเราชิดเราได้เราได้
ยืนกัน
ตึ้งดิ ไปสไลด์เราตึ้งขา
ถ้ามันดึงเตะถ้ามันรอก็ไม่ต้องเข้า รอก็ยืน พอมันเตะมาออกข้างเลย สวนเลยก็ได้ถ้าสวนเลยตัวติดเตะไปเลยครับ เตะมา เตะมาสวนปุ๊บเนี่ยข้างในเลยไป เออ ก็เข้าไปเบียดเตะข้างใน
ตอนหนูเข้าปุ๊บหนูก็เตะเลยตุ้มแรงถึงตัว
ออกข้างเลยออกข้างแล้วก็เตะ
ออกข้าง
ถ้าถอยตรงโดนนะบอกเลย หรือไม่ยืนถ้ายืนรับก็โดนถ้าถอยตรงก็โดน
นะเวลาจะเตะเขาข้างๆเตะ
ออกข้างแล้วไปย้ำข้างในสาม
ขยับไม่ต้องมองแต้มนะ เขารอดึงเตะอยู่ เขารอดึงเตะอยู่ตลอดเข้า
ไม่ออกข้าง ออกข้าง
ไม่ต้องมองแต้มดิจะมองแต้มทำไมอ่ะ
เออ
รอดึงเตะอยู่
มันเข้าระยะตีน เข้าไม่สุด
เฮ้ยมองทำไมอ่ะ เตะดิ เตะต่อมองทำไมอ่ะ ถอยออกถอยออกถอยออก
เออ
โหดูเหรอเล่นเกม
เจอกันเองนะ
ชนะใช่ไหม
ใช่
ก็ที่เขาชนะมันเนี่ย